นาคราชนาคีนาคานาเอนาคโต อนันตราชาพุทธงราชา นาคีนาครยานีนาคเทพแม่ย่าประทุมมาแห่งคำชะโนดท้าวศรีสุโธ เสด็จปู่คำตาเถินเสด็จสุดพิธีการ ตรา อัญเชิญนาคราช พระยานาคราชนาคบดี แม่ย่าประทุมมาแห่งนครคำชะโนด เอ หิ องค์ท้าวศรีสุโธ พระยาวาสุกีเทพ พุทธงราชา อนันตนาคราช ทั้งสิบสี่แห่งเมืองบาดาล เราพญานาคราชนาคบดี แม่ย่านาคี แม่ย่านาคเทวี พระแม่ย่านาคกัลยาณี พระแม่ย่า จันทรุนาคี เอิญ สายพระยาแห่งนาคราชทรงประสิทธิพระพรชัยด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ขอความศักดิ์สิทธิ์แห่งครูบาอาจารย์ พระยานาคราชทุกเผ่าพันธุ์เอิญเสด็จสู่สถานพิธีการด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ บรรเลงเพลงโปงลาง ตอนรับนาคราชสายอีสาน นครคำชะโนด แม่ย่าสองนางแห่งลุ่มแม่น้ำโขง แม่ย่าประทุมมา แห่งนครคำชะโนดอุดรธานี ครอบครัวสามดา วันนี้งานบรมครูนาคราช ขอความศักดิ์สิทธิ์แห่งนาคบดี นาคราชประจำตาราศีแห่งบาดาลทั้งสิบสี่บาดาลเสด็จสู่ยังสถานพิธีการนี้เถิดพระเจ้าค่ะ แต่สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุด ก็คือสายพยานแห่งครูบาอาจารย์ที่มาประทับร่างของคุณแม่น้อย และสิ่งอะไรจะสำคัญเท่า พูดไปง่ายๆเนาะ แม่คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคนได้ แม่น้อยก็เหมือนกันไม่ได้เลี้ยงลูกอย่างเดียวเฉพาะลูกศิษย์ที่รับขันปีนี้แปดสิบกว่าป่ะแปดสิบกว่า เพราะฉะนั้นผู้หญิง ก็ไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวโตตัวเล็กๆแต่แกก็ทนคำพูดของตำหนักใหญ่ๆหลายตำหนัก เพราะฉะนั้นจะขอยก อีกหนึ่งพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาแก่ชาวไทย และก็พวกเราทั้งปวงโดยบางครั้งเราก็ลืมไปแล้วว่าพระองค์นี้ มีด้วยเหรอในประวัติศาสตร์ชาติไทย สตรีที่โลกลืม จุดประทีปเทียนทองขององค์ ชาติอภิวาทกัลยา เจ้าฟ้าหญิง นำประวัติจาก มา เพื่อเป็น มงคล คนชาว ไทย พระสุพรรณกัลยา น่า สงสาร ศัตรูพรานที่ทน จนตัดใจ สละชีพเพื่อชาติยอมขาดใจ ยอดชาติไทยยอดสตรี เวียง ระทน นเรศวร น้องรักคนดีฟังคำพี่หน่อยนะทูล หัว ถ้าพี่นั้นเป็นชายเจ้าอย่ากลัว ก็ไม่มัวแลต ว่าเจ้านั้น คืน ถึงจะยิงก็รู้จักเจ็บอายอาจยอมตายเพื่อร่างความคง คืนขอให้พี่มีโอกาสแทนดาปืนเอ่ย ขอพาเทินหาฤทัยมังเถิดนัง ความเป็นไทย ต้องซื้อด้วยชีวิต แพงสุดฤทธิ์ต้องซื้อพอคุ้ม ค่า เราซื้อกันด้วยเลือดด้วยน้ำตา ชีวิตของกัลยาเป็นเดิมนะ บรรเลงเพลงช้างประสานงา ในครั้งที่ไทยเป็นไทย ได้ความเป็นไทยแต่ต้องเสียที่ จึงดำรัสกับท้าวว่าเจ้าพี่ จะรอรีร่ำไรทำไมกัน มาต่อสู้รู้ผลชนช้างกัน ให้ลือรั่นโด่งดังทั้งโลกา การต่อสู้ของกษัตริย์ยุทธหัตถี จะไม่มีต่อไปแล้วในภายหน้า จะมีเพียงสองเราโผล่เข้ามาใส่คาถาเถิดเจ้าพี่อย่ารีรอ อุปราชหงสาฟังวาทะ ด้วยมานะแห่งกษัตริย์มิตรกอใส่ช้างอันประจำกายภายพัสกรไม่รีรอรันเล้าย่างเข้าชน แต่เสียทีว่าช้างไทยานุภาพนั้น มันตกมันเป็นแป้งมาแต่ต้น เสียทีพัสกรรอเข้าชนแต่พิบูลสองงาทราไป อุปราชหงสาก็ได้เข้ากำด่วน นเรศวรเององค์กรบลงได้พระมาราถูกฟาดขาดเฉียงไป พอช้างไทยคืนตัวหันหัวมา มันจึงเอาพายพัสกรย่อขยับมันถอยกลับหันข้างมาฝากหน้านเรศวรทรงฟันฉับสับลงมา ทรงป่าอุปราชขาดกลางวง ฝ่ายพระเอกาก็พาช้างตนพุ่งเข้าชนจาปโรโต้ฮือส่งจาปโรพาดท่าทีวาปรงพระผูกองค์อนุชาห้าชีวี ได้ชนะศึกดังประสงค์สององค์ท่านแม้ช่างลือรั่นเรื่องกษัตริย์ยุทธหัตถีจึงได้สร้างอนุสรณ์ดอนเจดีย์เป็นศักดิ์ศรีเมืองสุพรรณอันงดงาม